เจียวกระเทียมหอมๆก่อนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้สิลาบปลากินจ้าพี่น้อง ไปหาปลามากับบ่าวจอยจ้ะ เจียวกระเทียมหอมๆแล้วก็เอา ปลาลงขั่วมันสุกเนาะจ้ะเนาะ มันสิได้บ่คาวจ้ะ ใส่จ้า ใส่ผักนาวลงไปเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบเปรี้ยวๆเลยจ้ะ ต่อไปก็ผงนัวจ้า ใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายได้จ้าเด้อใส่หลายหัวลุกหัวโลน พริกป่นจ้ะ ตามด้วยข้าวคั่ว ปลาค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนใส่กระทะเลยเนาะจ้าพี่น้อง ผ่านเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนซ้ำเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาคั่วสุกในกระทะแล้ว มีกระเทียมมีหอมเปรย์มีผักแพรวจ้ะมีต้นหอมจ้ะมีต้นหอมผักชี จ้ะใส่ลงไปหมดเลยจ้ะพี่น้องใบมะกรูด คนค่ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ โรยด้วยพริกค่ะ พริกขี้นกจ้ะไปเก็บมือนั่นแหละจ้ะใส่ตู้เย็นไว้ล่างแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้พริกย่ายเอามาให้เนาะจ้ะเนาะแล้วย่ายก็ปลูกพริกโรยลงไปค่ะ แซ่บเวอร์ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ นี่ก็สิมาตักต้มหัวปลาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ใส่ใบม่อนด้วยจ้ะเนี่ยใบม่อนกับไอ ใบกะเพราจ้ะ เทลงไปหมดเลยละจ้ะพี่น้องแล้วก็มีปลากดสองโตจ้า เรียบร้อยจ้ะ นี่คือเมนูอาหารของเราต้มหัวปลาจ้าแล้วมีปลากดสองตัวแล้วก็ลาบปลาจ้าที่ไปบ้านแหมือนี้กับบ่าวจอยนะจ้ะเนาะ แล้วก็ อันนี้ผักเครื่องเคียงเฮาจ้ามีผักขาผักไส้ บักใบบักตูมจ้ะยอดบักตูมแล้วก็บักเขือแล้วก็หัวปีจ้ะ แล้วก็ผักกระถิน ไปกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละจ้า